โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับช่วงนี้ก็กำลังเป็นกระแสกันเลยนะครับกับข่าวหลุดเกี่ยวกับการมาของโนเอลและก็จูเลียตเนาะซึ่งตามข่าวหลุดที่มันออกมาเนี่ยตู้โนเอลจะมาวันที่ 19 ธันวาคมนะครับและก็ตามมาติดๆด้วยตู้ของจูเลียตวันที่ 25 ธันวานะครับซึ่งหลายๆคนพอได้ทราบข่าวตรงนี้แล้วเนี่ยก็ค่อนข้างกังวลกันใช่ไหมครับว่าจะไม่สามารถทำโนเอลและก็จูเลียต5ดาวทั้ง2ตัวได้เนาะผมเห็นหลายคนเนาะที่แบบว่า fail กับเรื่องนี้นะครับแล้วก็แบบเตรียมตัวเลิกเล่นกันไปแล้วนะครับผมแต่ว่านะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาช่วยคลายความกังวลให้กับเพื่อนๆทุกคนเองเนาะอย่าเพิ่งกังวลกันมากจนเกินไปนะครับผมเพราะว่าผมก็พอจะมีแนวทางนะครับที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมเนี่ยพอจะมีแนวทางที่จะทำจูเลียสและก็โนเอลเนี่ยให้ได้ 5 ดาวทั้ง 2 ตัวเนาะแต่ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองมาฟังแนวทางที่ผมจะแนะนำให้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคิดดูอีกทีหนึ่งนะว่ามันพอจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับผม Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมก็ยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูกเติมง่ายเติมไวตลอด 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้นสำหรับแนวทางที่ผมคิดได้และผมคิดว่ามันน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับถ้าเกิดว่าตู้โนเอลเข้ามาวันที่ 19 จริงนะครับทุกคนผมก็จะแนะนำนะครับว่าเพื่อนๆอย่าเพิ่งสุ่มนะครับถามว่าทำไมถึงยังไม่ต้องสุ่มก็เพราะว่าโนเอลเนี่ยเราแทบจะการันตีอยู่แล้วนะว่าเราสามารถทำ5ดาวได้อยู่แล้วนะทุกคนเพราะว่าโนเอลเนี่ยจะเข้ามาในตู้ซีซั่นซึ่งตู้ซีซั่นเนี่ยเราสามารถทำภารกิจระดับสูงเพื่อรับกุญแจได้ฟรี1ดอกนะครับทุกคนซึ่งกุญแจดอกนี้เนี่ยเราสามารถเอามาเลือกตัวละครหน้าตู้ซีซั่นได้ฟรี1ตัวนะครับผมก็เหมือนซีซั่นที่แล้วเลยในประตูแห่งการพบพานเนาะที่เราสามารถเลือกพวกยามิมิโมซาหรือว่าแอสตาชุดนักเรียนได้นะครับซีซั่น2เนี่ยเราก็สามารถทำแบบนี้กับโนเอลได้เหมือนกันนะครับนั่นหมายความว่าเราสามารถเลือกโนเอลได้ฟรีคนละ1ตัวนั่นเองนะครับผมและก็อย่างที่หลายๆคนรู้กันนะครับผมว่าพอเราได้โนเอลมาแล้วเนี่ยหลายๆคนก็ตั้งใจจะทำโนเอลขึ้นไป5ดาวอยู่แล้วโดยการใช้ชิ้นส่วนจอมเวทเพื่อไปอัพดาวตัวละครนั่นเองนะครับชิ้นส่วนจอมเวทก็คืออันนี้นะครับทุกคนเราสามารถเอาไปอัพดาวให้ตัวละครระดับ SSR ตัวไหนก็ได้นะครับรวมถึงโนเอลหรือว่าจูเลียตหรือตัวละครอะไรก็ตามในอนาคตสามารถอัพได้ทุกตัวนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยเราสามารถหาชิ้นส่วนนี้ได้ทั้งหมด 5 เม็ดด้วยกันนะครับทุกคนนั่นหมายความว่าถ้าเราหามาได้ครบทั้งหมดเนี่ยเราจะสามารถทำโนเอลขึ้น 5 ดาวได้ทันทีแบบการันตีแน่นอน 100% นะครับแต่ว่ากับจูเลียตยังไม่ใช่นะครับทุกคนจูเลียตนะครับผมไม่ได้เข้ามาในตู้ซีซั่นนะอันนี้คือตามข่าวหลุดนะครับถ้ามาจริงตามข่าวหลุดข่าว spoil เนี่ยจูเลียตจะไม่ได้เข้าในตู้ซีซั่นนั่นหมายความว่าเราไม่สามารถใช้กุญแจเลือกจูเลียตได้ฟรีนะครับถ้าเราอยากได้จูเลียตเราจะต้องสุ่มเท่านั้นฉะนั้นณตอนนี้เนี่ยที่การันตีว่าจะทำ5ดาวได้แน่นอนก็คือมีแค่โนเอลเท่านั้นเนาะทีนี้นะครับย้อนกลับมาเรื่องการหาชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนแรกที่เราจะหาได้ก็คือจากภารกิจนี่แหละแล้วก็เข้ามาที่มุมขวาบนเนาะตรงรูป black clover 3แฉกนะครับจากนั้นเข้ามาคำว่าภารกิจแล้วก็ภารกิจระดับสูงถ้าเราทำเสร็จทั้งหมดนะครับก็ใช้เวลาประมาณ20วันนะครับเราจะได้ชิ้นส่วนจอมเวทอันนี้มา1เม็ดนะครับส่วนช่องทางที่2นะครับก็จะเป็น quest ของแลกหน้าเนาะซึ่งผมทำเสร็จไปแล้วนะครับมันก็เลยหายไปเลยนะครับไม่โชว์ขึ้นมาแล้วเนาะแต่ว่าผมก็จะมีภาพขึ้นมาให้ทุกคนดูอยู่นะครับซึ่งใน quest ของแลกหน้าเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะระดับกลางเสร็จเราก็จะได้มาอีก1เม็ดนะครับและถ้าเราเคลียร์ quest ระดับสูงของแลกหน้าเสร็จทั้งหมดเลยเราก็จะได้เพิ่มมาอีก2เม็ดและเม็ดสุดท้ายนะครับก็เป็นกิจกรรมล่าสุดเลยที่เข้ามาตอนนี้เนาะก็จะอยู่ในท้าทายจำกัดและก็ในโหมด raid นะครับผมที่เป็นตีบอส golem เนาะซึ่งบอส golem เนี้ยถ้าเรามาตีทุกๆวันนะครับแล้วก็เก็บโทเค็นตรงนี้เก็บไว้เรื่อยๆเนาะเก็บให้ครบ500แต้มนะครับเราสามารถเอามาแลกได้อีก1ชิ้นนะครับผมรวมกันตอนนี้เราสามารถหาชิ้นส่วนจอมเวทได้ทั้งหมด5ชิ้นพอดีนะครับนั่นหมายความว่าเราสามารถเอาไปอัพโนเอลได้5ดาวแบบการันตีแน่นอน1ตัวนะครับผมแล้วทีนี้พอเรารู้อยู่แล้วว่าเราสามารถทำโนเอลขึ้น5ดาวได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องสุ่มตู้เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับจากวิธีการที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เลยยังไม่จำเป็นต้องใช้เพชรในการสุ่มตู้โนเอลนั่นเองนะครับแต่ว่าจริงๆเราก็ยังต้องสุ่มอยู่นะเพราะว่าเรายังต้องการการ์ดของโนเอลและก็น้องชามี่ที่อยู่ในตู้โนเอลอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังมีตัวเลือกไม่มากนะครับแล้วก็เรายังไม่รู้เลยว่าตู้จูเลียสเนี่ยจะเข้ามาจริงหรือเปล่านะครับถ้าจูเลียสไม่ได้มาวันที่25เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะเพราะว่าเราจะได้มีเวลาในการดองตั๋วเพิ่มขึ้นไปอีกเนาะแต่ถ้ามันมาจริงขึ้นมาแล้วเพื่อนๆเอาตั๋วเอาเพชรไปสุ่มตู้โนเอลจนหมดแถมทำโนเอลขึ้น5ดาวไปด้วยแล้วเนี่ยอันนี้คือพลาดจริงนะครับพอเพื่อนๆแทบจะตัดโอกาสในการทำจูเลียส5ดาวไปเลยนะเว้นแต่ว่าเพื่อนๆไม่ได้จะเอาจูเลียสอยู่แล้วแล้วตั้งใจทำแค่โนเอลตัวเดียวอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ก็ไม่ว่ากันเนาะแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยเป้าหมายของเราคือการทำ2ตัวนี้ให้มันได้5ดาวไงฉะนั้นนะครับที่ผมพยายามจะบอกก็คือให้เรารอก่อนนะครับรอดูวันที่25ก่อนนะครับว่าตู้จูเลียสจะเข้ามาจริงไหมถ้ามันเข้ามาจริงนะครับเราก็จะเอาเพชรเอาตั๋วที่เราดองมาเนี่ยมาสุ่มตู้จูเลียสก่อนนะครับทุกคนแต่นะครับทุกคนผมจะไม่ได้ให้ทุกคนเอาตั๋วที่เรามีทั้งหมดเนี่ยมาโถมกับตู้จูเลียสอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเป้าหมายของเราเนี่ยคือการทำจูเลียส5ดาวกับโนเอล5ดาวเนาะที่ผมจะแนะนำก็คือเราพยายามนะครับเปิดจูเลียสให้ได้แค่2ดาวก็พอครับทุกคนพอเพื่อนๆได้2ดาวมาปุ๊บเนี่ยหยุดสุ่มเลยนะครับจะเหลือเพชรเหลือคูปองอีกเยอะแค่ไหนเนี่ยเราก็หยุดก่อนนะครับให้เพื่อนๆเอาเพชรเอาตั๋วที่เหลือเนี่ยมาสุ่มโนเอลแทนนะครับทุกคนเราก็สุ่มโนเอลแบบจัดหนักจัดเต็มไปได้เลยนะครับทุกคนสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้โนเอล2ดาวเหมือนกันนะครับทุกคนเป้าหมายของเราก็คือทำโนเอลกับจูเลียสให้ได้2ดาวจากการสุ่มตู้นะครับถ้าเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับหลังจากนี้ก็สบายเลยเพราะว่าเราจะเอาชิ้นส่วนจอมเวทไปอัพให้กับโนเอลขึ้น5ดาวก่อนนั่นเองนะครับผมแล้วทีนี้เราค่อยเอาอีก2ชิ้นที่เราได้มาฟรีเนี่ยไปอัพให้กับจูเลียสแค่นี้จูเลียสก็จะกลายเป็น4ดาวนะครับโนเอลเนี่ยเราได้5ดาวแล้วส่วนจูเลียสเราจะได้4ดาวนะครับแล้วทีนี้ถามว่าเอ้ยพี่มันก็ยังไม่ได้5ดาว2ตัวนี่ขาดไปอีกตั้งอันนึงนะครับทำยังไงดีคือในระหว่างนี้นะครับผมกิจกรรมเนี่ยมันจะตามมาใหม่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับยิ่งเป็นช่วงคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่เนี่ยมันต้องมีกิจกรรมมาแจกของดีๆอยู่แล้วนะครับและแน่นอนว่ามันต้องมีสักกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เขาแจกชิ้นส่วนจอมเวทอเนกประสงค์เนี่ยเพิ่มมาอีก1ชิ้นนะเราก็แค่ไปทำกิจกรรมนั้นให้มันครบนะครับผมได้มาอีก1ชิ้นเราก็เอามาอัพจูเลียสนั่นเองแค่นี้เราก็จะได้จูเลียสกับโนเอลขึ้นเป็น5ดาวทั้ง2ตัวละครแล้วนั่นเองนะครับผมพอฟังแบบนี้แล้วเราก็ยังพอมองเห็นหนทางกันเนาะถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะมีเพชรน้อยหรืออะไรก็ตามการที่เราจะสุ่มจูเลียสและก็โนเอลให้ได้2ดาวเนี่ยมันยังมีโอกาสที่เพื่อนๆจะสุ่มได้ซึ่งผมไม่อยากให้ทุกคนกังวลหรือรู้สึก fail หรือแบบไปรู้สึกกลัวนะว่าเฮ้ยเราจะเก็บเพชรอะไรไม่ทันนะครับคือผมอยากให้ทุกคนรู้สึกแบบนั้นเนี่ยหลังจากที่เพื่อนๆลองสุ่มดูก่อนเราไม่รู้นะครับมันเป็นสิ่งที่เรายังไม่รู้และมันก็เป็นดวงเราไม่สามารถบอกได้ว่าเราจะโชคดีไหมตอนนี้มันยังมีความหวังให้เราคิดอยู่นะว่าเนี่ยถ้าเราทำแบบนี้มันมีโอกาสนะที่เราจะสามารถทำ5ดาวได้ทั้ง2ตัวนะครับฉะนั้นตอนนี้เราตัดความกังวลออกไปก่อนแล้วเรารอให้ตู้มันมาจริงๆก่อนเราลองไปสุ่มดูก่อนเราค่อยมานั่งคิดอีกทีนึงนะครับว่าเราจะเอายังไงต่อดีอันนี้ก็เป็นวิธีที่ผมนึกออกนะครับทุกคนเป็นแนวทางที่ผมพอจะคิดได้นะครับซึ่งผมคิดว่าแบบนี้เนี่ยมันโอเคที่สุดแล้วและก็มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดแล้วเนาะที่เราจะสามารถทำ5ดาวได้ทั้ง2ตัวนะครับและก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีแนวทางที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เพื่อแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับเผื่อว่าจะมีแนวทางใหม่ๆให้กับหลายๆคนได้ลองตัดสินใจทำกันดูนะครับผมแล้วทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าวิธีการนี้เนี่ยมันไม่สามารถทำได้ถ้าเพื่อนๆดวงเกลือมากจริงๆสุ่มจูเลียสกับโนเอล2ดาวไม่ได้เราจะทำยังไงดีนะครับตัวเลือกก็เหลือแค่ทางเดียวเท่านั้นนั่นก็คือทำตัวละครใดตัวละครหนึ่งให้เป็น5ดาวนะครับทุกคนแต่ว่าเราก็ยังจำเป็นต้องมีทั้ง2ตัวละครอยู่ดีนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นสาย PVE นะครับคือชอบเล่นด่านฟาร์มของตีบอสลงดันอะไรแบบนี้เนี่ยผมก็แนะนำนะว่าทำโนเอลขึ้น5ดาวไปเลยนะครับเพราะว่าโนเอลเนี่ยเก่งกับการลงด่านลงดันอะไรแบบนี้มากๆนะครับทุกคนถ้าเพื่อนๆมีโนเอล5ดาวเนี่ยทุกอย่างจะเคลียร์ได้สบายเพื่อนๆจะฟาร์มของฟาร์มอะไรได้แบบ easy มากๆนะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นสาย PVP ชอบสู้กับผู้เล่นคนอื่นนะครับชอบจัดทีมนู่นนี่นั่นอยากไปแข่งในลีกชอบทดลอง combo ต่างๆนะครับก็ยัดจูเลียส5ดาวไปเลยเนาะเพื่อนๆเหลือเพชรเหลือตัวเท่าไหร่ก็ยัดลงตู้จูเลียสไปเลยนะครับถ้าโชคดีได้จูเลียส2ดาวมาเนี่ยเราก็ค่อยย้อนกลับไปทำวิธีแรกนะแต่ถ้าเพื่อนๆเกลือได้จูเลียสแค่0ดาวเนี่ยเราก็เอาชิ้นส่วนจอมเวทไปยัดจูเลียสขึ้น5ดาวไปเลยนะทุกคนเพราะว่าใน PVP จูเลียสมันโกงมากๆนะครับและก็โนเอลเนี่ยทุกคนได้มาฟรีอยู่แล้วซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่มีจูเลียสมาแก้ทางโนเอลเนาะเพราะว่าจูเลียสมันเป็นธาตุสีฟ้าโนเอลเป็นธาตุสีแดงนะครับจูเลียสมันชนะทางโนเอลอยู่แล้วทุกคนมีโนเอลถ้าเพื่อนๆไม่มีจูเลียสเนี่ยมันจะเล่นยากมากๆนะใน PVP ฉะนั้นนะครับเพื่อนๆก็ดันจูเลียสขึ้น5ดาวไปเลยใน PVP เนี่ยจะเล่นได้สบายมากๆนะส่วนโนเอลเนี่ยเราก็เล่นตัวฟรีไปนะครับใช้0ดาวอะไรก็ว่าไปแล้วทีเนี้ยเราก็ค่อยไปรอลุ้นนะครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรต่างๆในอนาคตเพิ่มเข้ามาอีกไหมให้เราสามารถได้รับชิ้นส่วนจอมเวทมาอีกถ้าเราได้มาเราก็ค่อยเอาไปทยอยอัพดาวของโนเอลทีหลังก็ได้นะครับกว่าจะมีตัวละครอื่นๆที่มาแทนโนเอลได้เนี่ยเราก็น่าจะสามารถทำโนเอลขึ้นไป2ดาว3ดาวหรือว่าอาจจะขึ้นไป5ดาวเลยก็ได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ มีแนวทางประมาณนี้นะครับทุกคนผมก็หวังว่าแนวทางนี้จะพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้เนาะมันอาจจะไม่ได้สามารถทำได้ 100% แล้วก็ยังต้องพึ่งดวงอยู่เนาะแต่ว่ามันก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าข้อมูลตรงไหนที่ผมพูดผิดพลาดไปนะครับผมหรือว่าพูดไม่ถูกใจใครเนี่ยผมก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ